それはいつか来る兆しの星。希望の地、楽園の後。誰に呼ばれるまでもなく、あなたは星をかざすでしょう。運命は誰のために。アラウンドカリバーン。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Pierrot23 Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมนะครับเราถึงต้องเสี่ยงเปิดกาชาหา Artoria Pendragon Caster หรือที่เราเรียกว่ากวินแคสกันนะครับต้องบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยก็เจอคำถามคำถามหนึ่งเป็นประจำอย่างคำถามที่ว่าเปิดกาชาตู้นี้ดีไหมครับพี่คือตอบซ้ำๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับผมก็เลยจะทำคลิปแนวนี้นะครับซะเลยนะครับผมจะได้โยนคลิปเนี่ยให้เขาดูเลยแล้วกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้เผื่อเป็นเสือเชิญด้วยนะครับรอบก่อนเนี่ยเปิดไปตั้งเยอะนะครับนางไม่ยอมออกมาหาเลยนะครับผมเลยทำคลิปเลยแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเปิดหาแคสโทเรียกันนะครับเหตุผลที่ 1 ความ rare นะครับเหตุผลแรกเนี่ยคือความหายากของนางนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะผมกวินแคสเนี่ยเป็น servant 5ดาวนะครับ limit นะครับซึ่งเราเนี่ยต้องรอตัวนางเนี่ย rate up ขึ้นมาเท่านั้นครับถึงจะเปิดหานางได้ อย่างเช่นคราวนี้นะครับง่ายๆเลยคือนางไม่สามารถออกมาได้ในตู้ธรรมดาหรือหลุด rate ออกมาจากตู้อื่นได้ครับหากพลาดตอนนี้ไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่านางเนี่ยจะ rate up ขึ้นมาอีกทีตอนไหน ซึ่งโอกาสที่นางเนี่ยจะเข้าตู้ในอนาคตเนี่ยมันก็มีครับแต่สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าจะเข้ามาตอนไหนครับ รอบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ครับอยู่ดีก็โพุ่งขึ้นมาเลยนะครับผมที่นางเนี่ย rate up ขึ้นมาในตู้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้อนาคตเลยนะครับคือถ้าพลาดไปตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะหานางได้ในตอนที่นางไม่ rate up เนี่ยก็คงมีแต่ตู้การันตี ซึ่งมาปีละ 2 ครั้งครับตอนครบรอบเกมเปิดแล้วก็ตอนปีใหม่เท่านั้นแหละครับพลาดรอบนี้ไปเนี่ยน่าจะยาวเลยกว่านางเนี่ยจะกลับเข้าตู้นะผมเลยไม่อยากให้ใครเนี่ยพลาดตัวนาง แล้วมานั่งบ่นว่าเมื่อไหร่เนี่ยนางจะกลับมาเข้าตู้อีกนะอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นรอบนี้เนี่ยนางมาแล้วนะครับลองถามใจตัวเองดูนะครับถ้าไม่เปิดหานางตอนนี้เนี่ยจะเสียใจไหมนะครับเหตุผลที่ 2 ความสามารถถ้าคุณกำลังหา sup หรือธาตุเนี่ยไปใช้งานใน ID คุณ คุณต้องเปิดหากวินแคสให้ได้เลยครับเพราะน้องนั้นน่ะเป็น sup สาย art ขั้นเทพเลยครับ จริงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่สาย art หรอกครับ ไม่ว่าจะสายอะไรเนี่ยก็พานางไปด้วยได้หมดนั่นแหละ แต่สาย art เนี่ยจะดึงศักยภาพของนางเนี่ยออกมาได้สูงสุดนั่นเองครับ ส่วนความสามารถของนางเนี่ยที่ทำให้นางเนี่ยเป็นหนึ่งใน Big Six นะผมของเหล่า sup ในเกม FGO เนี่ยก็มีดังนี้ครับ skill ที่1เนี่ยผลของมันเนี่ยก็คือเพิ่ม Attack ให้คนทั้งตี้นะครับผมและเพิ่มเกรดโฮกุให้คนทั้งตี้ด้วย ถ้าไปเต็ม 10 เนี่ย skill นี้ก็เพิ่มค่า attack มาเป็น 20%และเพิ่มการชาร์จเกจโฮกุขึ้นมาเป็น 30%นั่นเองครับ skill ที่2เนี่ยผลของมันเนี่ยก็คือสามารถโยน skill ชาร์จเกจโฮกุให้ใครก็ได้ในตี้ และมันยังมีผลอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเพิ่มการ gen เกจโฮกุให้คนทั้งตี้นะครับผม3 turn นั่นเอง skill นี้เนี่ยเมื่อไปเต็ม 10 แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มการชาร์จเกจโฮกุขึ้นมา 20%ส่วนการ gen เกจโฮกุเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 30%นั่นเองครับ skill ที่3 skill สุดท้ายของนางนะครับผมจะเป็น skill ที่โยนให้ใครก็ได้ในตี้1คน โดยมันเนี่ยจะให้ผลเพิ่มประสิทธิภาพของการ art ขึ้นมา 3 turn และยังมีผลเพิ่ม damage ต่อศัตรูประเภท Threat to Humanity 3 turn และคนที่ได้รับ skill เนี่ยยังได้รับ skill เกราะอมตะ 1 turn ด้วยนั่นเองครับ โดยผลของ skill ที่ 3 เนี่ยเมื่อไปขั้น 10 แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด art ขึ้นมา 50%และเพิ่ม damage ต่อศัตรูประเภท Threat to Humanity เนี่ย 50%ด้วยนั่นเองครับ โดยศัตรูประเภท Threat to Humanity เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็ตามนี้นะครับ นี่คือผล skill ทั้งหมดของนางนะครับผม จะเห็นได้ว่าตัวนางเนี่ยถูกสร้างมาให้เป็น sup art ขั้นเทพเลยครับ คือ servant damage สาย art ต่างๆเนี่ยผมบอกเลยนะ ถ้าได้กวินแคสเนี่ยไป sup ให้เนี่ยมีโอกาสที่ทำ loop โฮกุเยอะมากๆเลยแหละครับ ของเขาดีจริงนะครับผม ส่วนผลในโฮกุของนางนะครับผมจะเป็นการเพิ่ม damage ให้คนทั้งตี้ 3 turn และมีผลล้าง debuff ให้คนทั้งตี้อีกด้วย ส่วนผล overcharge ในโฮกุของนางเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับผลของ overcharge ในโฮกุของกวินแคสเนี่ยก็คือให้คนทั้งตี้เนี่ยได้รับ buff โล่อมตะสีขาวนะที่ไม่สามารถเจาะได้ แม้แต่โดนการโจมตี โดยศัตรูที่มี skill เจาะเกราะอมตะโล่อมตะสีขาวนี้เนี่ยผลของมันเนี่ยก็เจาะเกราะไม่เข้านะครับโดยมันเนี่ยจะอยู่ 3 turn แต่จะหายไปถ้าโดนโจมตีมาตาม overcharge ที่เราทำได้นั่นเองครับอย่างเช่น overcharge 100%เนี่ยโล่อมตะขาวนี้เนี่ยมันจะกันแค่ 1 ครั้งการโจมตีนะครับแต่เวลาของมันเนี่ยอยู่ 3 turn นะซึ่งถ้าศัตรูไม่โจมตีเนี่ยโล่อมตะสีขาวอันนี้เนี่ยกับตัวที่รับมันเนี่ยโล่มันก็อยู่ 3 turn เองครับอันนี้คือ overcharge 100%นะครับผม เอาง่ายๆนะครับยิ่ง overcharge มากเท่าไหร่นะครับโล่อมตะขาวอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งกันการโจมตีได้หลายครั้งด้วยนั่นเองครับแต่ผลมันจะอยู่แค่ 3 turn นะครับเหมือนเดิมนะครับ overcharge 500%เนี่ยกันการโจมตีได้ 5 ครั้งเลยทีเดียวนะครับจัดว่าเป็นผลในโฮกุที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวเอามากๆสำหรับกวินแคสเลยนะครับทำให้น้องเนี่ยมีจุดเด่นในส่วนนี้ด้วยนะครับผมนอกเหนือจากเซต skill ที่โหดแล้วนั่นเองครับ สรุปในด้านความสามารถของกวินแคสเนี่ยเมื่อฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยคือยังไงก็ต้องเปิดนะครับผม sup ดีขนาดนี้นะให้เกรดโฮกุ 50% เพิ่ม art ให้โลมาตะ เพิ่มการโจมตีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ยคือครบเครื่องเลยสำหรับกวินแคสในฐานะ sup นะเก่งสมเป็นท่าจริงๆนะผม
あれはいつか見た終わりの星。多くの言葉、わずかなきらめき。どれほど遠く汚れても、私は星を探すのです。さあ、幕を開けて、アラウンドカリバーン。
ฟังความสามารถของน้องเนี่ยอยากเปิดกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะหยิบมาในคลิปนี้นะนั่นก็คือเหตุผลที่3นะผมความน่ารักนั่นเองครับ ความน่ารักของ Queen Cass อ่ะสำหรับ servant ตัวนี้เนี่ยแค่ผมเห็นครั้งแรกในตอนครบรอบ 5 ปีของเกม FGO เนี่ยน้องก็เอาใจผมไปหมดแล้วล่ะครับ ถึงผมจะเปิดไม่ได้ก็ตามนั่นในตอนนั้นนะ คือด้วยความที่ว่ามันมีความเป็น Artoria Face หรือ Saber Face เนี่ย อันนี้เนี่ยก็ตกผมได้ 1 ดอกแล้วเนี่ย และยังเป็นเหมือน Artoria เวอร์ชัน innocent นะแบบสาวน้อยน่ารักน่ารัก คืออยากได้ไปกันใหญ่เลยครับ เอาตรงเนี่ยใครจะหา servant ที่เป็น Saber Face ให้ครบเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเกลือยังไงอะนะ โชคมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ยังไงก็ต้องเปิดกาชานะครับ และที่สำคัญนะครับพอผมรู้ว่า R3 ของนางเนี่ยมันมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแอนิเมชันโฮกุเนี่ยผมนี่ยิ่งอยากได้เลยแหละครับ คือจะตายให้ได้เลยนะตอนนั้นเนี่ยโคตรเท่โคตรน่ารักมั่วๆกันไปหมดเลยครับตอนนั้นน่ะรวมเป็นความอยากได้จะจัดเลยทีเดียวนะครับผมและตอนนั้นนะผมคิดว่านางเนี่ยเป็นเมอร์ลินผู้หญิงด้วยนะเพราะว่าเอ้ยอาร์เทเรีย Face แบบว่าเป็น caster เป็น sup เนี่ยเอ้ยอาจจะเป็นเมอร์ลินเวอร์ชันผู้หญิงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะผมมันก็เลยทำผมอยากได้เอามากๆเลยครับตอนนั้นก็เลยเกลือไปจัดๆแล้วผมเรียกได้ว่าหมดไปเป็นแบบ 300-400 เม็ดเลยนะครับผมไม่ได้นางนะครับผมรอบนี้ผมก็หมดไปแล้ว100กว่าเม็ดนะครับก็ยังไม่ได้นางอีกนะครับผมไม่รู้เนี่ยรอบที่3เนี่ยที่ผมกำลังตั้งใจจะเปิดนางเนี่ยผมจะมีโชคหรือเปล่านะครับผมต้องมารอลุ้นกันนะครับ
違法の国、時の終わり。なれど剣は彼の手に。城壁は固く、勝ち時は万里をかける。米軍なる勝利を刻め、ラウンド・オブ・アバロン。
สรุปนะครับผมสำหรับคนที่ลังเลจริงๆนะว่าจะเปิดน้องดีไหมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับถ้าใน ID เนี่ยยังไม่มี support ไว้ใช้นะควรเสี่ยงดวงเปิดกาชาเพราะการที่เรามี support ไว้ใน ID เนี่ยมันจะทำให้การเล่นเกมนี้เนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยครับตัว damage เนี่ยเดี๋ยวก็หาได้นะครับแต่ตัว support ชั้นเลิศแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆแถมไม่ได้มาบ่อยๆอีกด้วยเพราะงั้นควรทุ่มไปเลยครับสุดตัว อนาคตช่างมันนะผมเอาสิ่งตรงหน้าก่อนละกันนะครับในเมื่อน้องมาแล้วก็ต้องจัดนะครับทีนี้สำหรับคนที่มีน้องอยู่แล้วและคิดจะเปิดหา NP เพิ่มเนี่ยผมก็จะบอกว่า NP1 ก็พอแล้วครับผมเพียงพอแล้วนะสำหรับ servant สาย sup ต่างๆเนี่ย NP1 เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับใช้งานได้ดีเล่นได้เหมือน NP5 เลยแต่ถ้าอวยน้องเนี่ยอยากเปิดหาเพิ่มให้ครบ NP5 แบบขั้นสุดอันนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับส่วนคนที่เกลือน้องตอนนี้แล้วไม่มีเพชรเปิดแล้วเนี่ยก็ขอให้เปิดได้ในตอนเดือนหน้าที่ได้ตั๋วกาชาเปิดฟรีประจำเดือนก็แล้วกันนะผม5ตั๋วนะครับผมก็ได้แค่เอาใจช่วยอย่างเดียวนะเพราะตัวผมเองก็ยังเกลืออยู่เลยครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยแต่คิดไว้ว่าจะเก็บเพชรและเปิดกาชาหาอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็รอชมกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมมาบอกเหตุผลที่เราเนี่ยควรจะเปิดหา Artoria Pendragon Caster กันนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะทำให้คนที่ลังเลที่จะเปิดหากวินแคสเนี่ยหายลังเลได้นะครับใครมีอะไรอยากบนเนี่ยก็บนได้ในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมว่าแล้วผมก็บนซะหน่อยแล้วละกันนะครับเผื่อน้องจะออกมานะครับก็คือถ้ากวินแคสออกมาผมเนี่ยผมจะเล่น Outlast 2 ตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองครับคือผมดองเกมนี้มานานมากแล้วครับเล่นภาค 1 จบไปแล้วภาค 2 ยังไม่ได้เล่นนะครับเห็นมี mod แปลไทยด้วยก็เลยว่าเอ้ยเอาซะหน่อยละกันบนซะหน่อยละกันนะครับผมถ้าได้กวินแคสเนี่ยผมยอมเล่นเกมนี้จริงๆเลยนะครับผมอ่ะมาเหอะนะแคสโตเรียเนาะมาให้ผมเนี่ยได้แบบชื่นใจหน่อยนะผมบนขนาดนี้แล้วนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยหากดูกันแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนกันเยอะนะครับผมและสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนใครที่อยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามมาที่แฟนเพจ Facebook Pierrot23 เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ